สวัสดีเพื่อนๆในช่อง YouTube รองเท้าฟุตบอลกันเองทุกๆคนนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆใน แฟนเพจ Facebook รองเท้าฟุตบอลกันเองทั้ง2แฟนเพจด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาทำการรีวิวสวมใส่เจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ Nike Mercurial Vapor 13 Elite Euro 2020 นะครับ สีเขียวมิ้นท์ตัวนี้นะครับ ก็รีวิวในรูปแบบข้อมูล ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูรีวิวข้อมูลนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูรีวิวย้อนหลังได้ที่ ช่อง YouTube รองเท้าฟุตบอลกันเองนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปจะแปะลิงก์ รีวิวตัวนี้ไว้ให้ก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็จะมารีวิวในรูปแบบสวมใส่นะครับ ว่าเมื่อสวมใส่เสร็จแล้วมันจะเป็น ยังไงรู้สึกยังไงบ้างนะครับ แล้วก็สีสวยไหมเวลาใส่ อยู่กับเท้าอยู่กับพื้นหญ้าสีเขียวๆแบบนี้นะครับ อ่ะก็สวมใส่กันเลยก็แล้วกันนะครับ ตัวที่ผมนำมาสวมใส่ตัวนี้นะครับไซส์ก็เป็นไซส์ที่ผมเคยใส่อยู่ทุกๆ ครั้งนะครับ ก็คือไซส์ EUR 41 นะครับหรือว่า CN 260นะครับ ก็คือเบอร์ 41 นั่นเองนะครับ ไซส์ที่ผมใส่รีวิว ทุกๆ ครั้งนะครับ ก็เบอร์ 41 นะครับ ก็ใส่เลยก็แล้วกันเนาะ ก่อนอื่นนะครับ ก็เอาป้ายออกก่อนนะครับ มันมีป้ายมาให้นะครับ นี่ ก็เอาป้ายออกเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ขยายเชือกรองเท้านะครับ ใส่เชือกรองเท้าเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ขยายเชือกรองเท้าแล้วก็สวมใส่เลยนะครับ เราพยายามเอามือจับบริเวณด้านส้นเท้าแล้วก็ตรงปลายนะครับ แล้วก็ขยับเข้าไปนะครับ เมื่อใส่นะครับ บอกเลยว่า สีสวยมากนะครับ สีสวยมากนะครับ ก็จัดทรง องค์แต่งเชือกรองเท้านะครับ นะครับ เมื่อมัดเชือกรองเท้านะครับ เชือกรองเท้าที่มัดเสร็จก็ พอดีกับ เชือกที่ให้มาเลยนะครับ อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ ก็ขยายเชือกรองเท้าออกก่อนนะครับ แล้วก็ สวมใส่เลยนะครับ เอามือจับบริเวณที่ส้นเท้าที่มันมีให้จับตรงนี้นะ แล้วก็ ใส่เข้าไปนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จัด รัดเชือกนะครับ ถ้าใครสังเกตนะครับ วิธีใส่สายเชือกรองเท้า ของผมนะอันนี้ ผมเวลาผม ร้อยเชือกรองเท้าฟุตบอลนะครับ แต่ละข้างจะไม่เหมือนกันนะถ้าสังเกตดูดีๆนะครับ พอจะรู้ไหมผมให้ดูนะครับ ข้างขวาคือข้างนี้นะครับผมจะใช้เชือกที่เป็นขวาทับซ้ายนะครับส่วนด้านซ้ายผมจะใช้เชือกที่เป็นซ้ายทับขวานะครับลองดูดีๆ อันนี้คือจะเป็นเทคนิคในการ มัดเชือกรองเท้าของผมนะครับคนอื่นๆอาจจะไม่เหมือนผมก็ได้นะครับแต่อันนี้คือความชอบส่วนตัวนะ เมื่อใส่เสร็จแล้วนะครับความรู้สึกแรกก็คือ เบานะครับ เบามากด้านหน้าเท้าก็เต็มเท้านะครับ ด้านหน้าก็จะเหลืออยู่ประมาณสักปลายนิ้วโป้งนะครับนี่ เหลือประมาณนี้นะครับถือว่าไม่โอเวอร์นะครับเพราะว่า บริเวณด้านข้างเท้าก็จะรู้สึกว่าเต็มเท้าดีนะครับ จะเหลือด้านหน้าประมาณปลายนิ้วโป้งนะครับแต่เมื่อเวลาเราสวมใส่เล่นมันก็จะ เท้ามีการขยายขึ้นก็จะ มีความรู้สึกว่ามันเต็มเท้า นะครับโดยปกติที่ผมใส่รองเท้ารุ่นนี้นะ ก็ พอดีนะครับ ด้านหน้าเท้า ฟิตเข้าเท้าเลยนะครับเวลาสวมใส่แล้วรู้สึกว่าไม่บีบเท้าไม่รัดเท้านะครับบริเวณด้านหุ้มข้อก็จะเป็นตัวที่เป็น ไม่ใช่หุ้มข้ออยู่แล้วนะครับก็จะเป็น หุ้มข้อต่ำนะครับนี่ นะ นี่ส้นเท้านะครับข้างเท้าด้านนอกนะครับ อาจจะมีเสียงมอเตอร์ไซค์มารบกวนยังไงก็ขออภัยด้วยกันแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็น ตัว upper นะครับยืนให้ดูนะครับด้านหน้าเท้า นี่ ข้างเท้าด้านในนะครับ ข้างเท้าด้านใน สวยงามมากนะครับข้างเท้าด้านนอกนะครับ ข้างเท้าด้านนอก ด้านส้นเท้านะครับ ส้นเท้า พื้นนะครับ ชุดพื้นนะครับ นี่สวยงามมากนะครับ เวลายืนนะครับ ชุดพื้นด้านข้างนะครับ ชุดพื้นด้านข้าง สวยงามมากนะครับ ตัวนี้ใส่แล้ว เมื่อใส่ได้สักพักมันจะรู้สึกว่ามันกระชับเข้ารูปเท้าเลยนะครับ นี่ใส่กับสนามหญ้าสีเขียวนะ มันเป็นสีที่สวยมากๆนะครับ เป็นสีเขียวมิ้นท์นะครับ หลายๆคนอาจจะมองเป็นสีฟ้านะครับ แต่ จากที่ผมถามกูรูเรื่องสีมาแล้วนะครับ บอกว่าเป็นตัวนี้เขาเรียกว่าสีเขียวมิ้นท์สลับกับสีเขียวสะท้อนแสง นะครับ สวยงามนะครับ ตัวนี้ เอามารีวิวสวมใส่ให้ดูกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่สนใจอยากจะสั่งซื้ออยากจะได้นะครับ สามารถแอดไลน์ตาม ID Line ที่ขึ้นให้อยู่ด้านล่างได้เลยนะครับ หรือว่าจะเข้าไปสอบถามใน Facebook Fanpage รองเท้าฟุตบอลกันเองนะครับ มีอยู่2แฟนเพจนะครับ เพจหนึ่งจะมีคนติดตามอยู่ 17,000 อีกเพจหนึ่งจะมีคนติดตามอยู่มัน 12,000 เกือบ 13,000 แล้วนะครับ ก็เข้ามาพูดคุยทักทายได้ทั้ง2แฟนเพจนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่ในการรีวิวสินค้าคู่ต่อๆไปนะครับ ยังไงแล้วก็ขอฝากกด Subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยกันแล้วกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกัน เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ สวยงามมากนะครับ เหมาะขนาดอะ